อันนี้อันนี้เรียกแปดบิต
อันนี้ แปดบิต
แปดบิต
อ่า
ต้องเออ
คือนั่งคือแบบนั่งไม่ดีอ่ะ
อ่า
เออ
พอไขว่ห้างปุ๊บเนี่ยแปดมันจะบิดทันที สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม
แม่
พ่บกับรายการโดดเรียนมาเล่นเกมครับวันนี้
ครับผม
ครับผมโอ้โหชื่อรายการนี้ต้องบอกว่ายาวมากนะโดดเรียนมาเล่นเกม
ก็คือคือให้รู้เลยว่ารายการเนี้ยไม่ใช่เด็กเรียนหนังสือ
เออ
เด็กเฮี้ยว่ากัน
ชื่อรายการของเราเนี่ยก็
ครับ
ตรงตามคอนเซปต์เลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ว่าเป็นโดดเรียนมาเล่นเกม
ครับ
ครับผมนะฮะ
เป็นเกี่ยวกับเกมเมอร์
ครับ
คือเอาอะไอ้เครื่องเกมแบบเนี้ยไม่มีปัญญาซื้อ
อ่า
เราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคือเราไปตามร้านเกม
ครับ
แล้วสังเกตไหมร้านเกมส่วนใหญ่แม่งจะต้องอยู่ตามตึกแถว
อืม อ่าหรือหรือไม่ก็บ้านใน
ใช่ใช่
อ่
หลืบในอะไรเงี้ย
หรือไม่ก็ห้างสรรพสินค้า
าคือ อ่าก็คือสมมุติคนมีเงินหน่อยพ่อแม่พาไปห้างก็จะไปเล่นเกมในห้างแต่อย่างสมมุติผมเนี่ย
อ่า อืม
โดดเรียนมาปุ๊บผมก็จะเข้าร้านเกมแถวบ้าน
ครับ ว่า
แต่บอกไว้ก่อนนะมันเป็นสิ่งไม่ดี
อ่
มันไม่ไม่ดีไม่
นะ
า
ดีไม่ดีไม่ดี
แต่ยุคนี้มันไม่ต้องโดดเรียนแล้วแหละ
ใช
อ่า
่
นะ
ในมือถือแม่งก็มีเล่นแล้ว
เออ
ใช่เดี๋ยวนี้มือถือเล่นได้
ใช่
เออแต่จะให้มาดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีมือถืออ่ะ
อ่า อ่า
ใช
มัน่เล่น ไอ้เกมอะไรเนี่ยผ่านเครื่องพวกนี้
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะ
นะฮะ
อย่างอย่างเช่นเนี่ยเอาเราไล่ให้ดูก่อนเลยอย่าง
ก็
อ่า
ไล่เลยไล่เลย
อย่างยุคก่อนเนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ยคือคือตัวตัวต้นต้นต้นแบบของเกมเลยคือเครื่อง Family
ที่ฮิตฮิตในบ้านเรานะ
อ่า
ที่เล่นกับทีวีเนี่ย
ที่เล่นกับทีวี
ใช่
ที่เล่นกับทีวีก็เครื่องนี้เลย
ฮิตฮิตเนี่ย นะ
ไอเครื่องไอเครื่องแรกนี่น่าจะรู้สึกจะเป็นขาวแดงใช่ไหมขาว
ขาวแดงขาวแดงใช่
เครื่องคลาสสิกเลยจะ
แดงอ่า
คลาสสิก
เป็นเป็นขาวแดง
ไอแล้วตัวสีดำนี่คือ
อันนี้มันคือของเนี่ยค่ายเนี่ย เอฟ อาร์ คือ Family เขาทำไงเขา
อ่าอ่า
อ่า
มีรหัสหนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์สอง
อ๋ออ่า
นะฮะ
เอฟอาร์
สามศูนย์สามกัวก้าอาฆาตอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อืม คือ ถ้าถ้าถ้ายุค เก้าสิบ เนี่ยจะรู้จักเกมพวกเนี้ยคือหนึ่งมาริโอ
อ่ะ
เตอร์ติส
เตอร์ติส
แล้วก็มีอะไรนะ
ไอไอนี่คอนทรา
อ่าคอนทรา
เออ
เออ
อ่า
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่า
บี เอ Select Start
ใช่
อ่าเล่นยังไงแม่งก็ไม่ตาย
สามสิบตัว
แล้วก็มีมีอยู่เกมหนึ่ง
<laughs> อ่า
ผมโคตรงงเลยมันชื่อ Road Runner ตอนเด็กๆเพื่อนแม่งบอกว่าเกมซูเปอร์แมน
อืม
ไอ้เหี้ย คือมึงบอกเกมซูเปอร์แมนเราก็ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
คือนึกว่าไม่ไม่ต้องเหาะอย่างนี้แน่นอน
แป้งพูดเนี่ย แป้งพูดด้วยว่าไอ้ซูเปอร์แมนที่แม่งมีรถบรรทุกไง
อ่า
เออ
คือจริงๆอ่ะ ไอ้เกมเนี้ยความเร็วมันได้มันได้เขาเรียกว่ามันได้แบบในระยะมันใน
อ่า อ่า
อ่า
เกม
ซูเปอร์แมนจะบินผ่านข้าง
ใช่แล้วซูเปอร์แมนมันจะวินพันมันหมายถึงว่าโหมึงเร็วขนาดซูเปอร์แบบเป็นเหมือน
เออ
symbol กัน
แล้วทั้งเกมเนี่ยซุป
คือคือมันเป็นเกมแข่งรถใช่ไหม
เกมแข่งรถ
อ่าเกมแข่งรถแล้ว
อ๋ อ
Road Runner
ผมบอกเลยฉากแม่งไม่ได้มีอะไรมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Road Fighter ใช่ป่าวะ
Road Fighter
รถไฟเตอร์
Road Fighter
รถ Road Runner มันเป็นไอไอ
ฉาก
เฮ้ย
กับตัวการ์ตูน
ตัวน็อตตัวการ์ตูน
อะไรครับ
ฉากเนี่ยมันไม่ได้มีส้นตีนอะไรเลยแค่รถขยับซ้ายขยับขวาหลบรถอะไรพวกนี้แล้วก็
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ครับ
อาจจะมีเบียดบ่อน้ำมันนิดๆหน่อยๆ
อ่าอะไรเงี้ย
อ่าลื่นปืน
พอ
แล้วมีเท่าไหร่
ลื่นปืน
พอความเร็วได้ที่ปุ๊บซูเปอร์แมนแม่งบินหัก
ซูเปอร์แมนแม่งมา เออแต่
แม่งไม่ถึงวิซูเปอร์แมนมา
แต่เพื่อนแม่งบอกเกมซูเปอร์แมนไอ้สัตว์
เกมซูเปอร์แมนโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียทั้งเกมมึงไม่จำจำซูเปอร์แมน
จำซูเปอร์แมน
ไอ้เฮีย
ชิบหาย
อ่าอันนี้อันนี้เรียกแปดบิต
อันนี้ แปดบิต
แปด
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
บิตพอแปดบิตเสร็จปุ๊บเนี่ย
แปดแปดบิตนี่คืออธิบายให้น้องๆฟังแปดบิตนี่คือ
เพิ่มขึ้นมาหน่อย คือนั่งคือแบบนั่งไม่ดีอ่ะ
อ่า
เออ
พอไขว่ห้างปุ๊บเนี่ยแปดมันจะบิดทันที
ไม่ใช่อันนั้นคน อันนั้นมันคนละอันมันไม่ใช่แปดบิต
เอออันนั้นมัน
อันนั้น อันนั้นแปดบิตอันนั้นแปดบิต
ดอเด็ก
เอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
อันนั้นต่อเต่า
เอาผมก็โอ้ยเข้าใจผิดมานานพอไขว่ห้างปุ๊บเนี่ยแปดบิตทันทีไง
เออ ไม่ใช่ อันนั้นต่อเต่า
เอ่อพอโต
เออ
โอ้
พอพอโตอายุขึ้นมาสิบหกปุ๊บเขาเรียกเป็นสิบหกบิต
อ๋อโอเค
อ่า มันจะเป็นเครื่อง
เครื่องโชว์หน่อยได้ไหม
เม เมกะได
อ่า
เมกะไดเมกะได
อ่าตัวนี้ตัวนี้นะ
เมกะไดเมกะไดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้อ่านี่นี่อ่าเซกานี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ถือว่าราคาเริ่มสูงมากกว่าตัวนี้ละ
ของค่าย ของค่ายเซกา เฮ้ย โอ้โห โคตรแพง
แล้วตลับเกมเนี่ยนะผมบอกเลยนะ
อืม
แต่ละคนความเชื่อของแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน
อ่ะลองพูดมา
ถ้าสมมุติเสียบแล้วแม่งไม่ติดของผมอย่างแรกคือ
อืม ปึ๊บ
ของผมเนี่ยมันมีสูตรอยู่อันนี้อันนี้เครื่อง
อืม
Family นะ
อ่าอ่า
Family นะ
แฟมิลี่เลย
อ่า
ใส่ปุ๊บกดปั๊บไม่ติด
ไม่ติดปึ๊บ
อ่า
ดึงออกมาปั๊บ
อ่า น้ำลาย
ปื้ดเข้าไปปื้ดเข้าไป
ปึ๊บพอกดเข้าไป
เออ
ปุ๊บเปิดปุ๊บ
ติด
ติด
อ่าไม่ติด
อ่ะ
อ่าถ้าไม่ติดปุ๊บ ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อน
ขยับขยับ
ขยับพี่ขยับ
ให้เลื่อน
อ่าให้เหลือครึ่งหนึ่ง
ให้มันเหลือครึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ก็กดปึ๊บ
อ่า
สบายเล่นยันเช้า
แล้วพอ พอเล่นไปสักพักหนึ่งสมมุติสมมุติ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่
อ่า
กวาดกวาดกวาดบ้าน
ขยับ
อ่ะนี่เราเลยไอเนี่ยมันตั้งของมันอยู่
อ่า
ไม่กวาดเนี่ยไม่รู้ว่ามาทำไมบ่อยๆพอกวาดกวาดตรงอื่นแม่กูก็ไม่กวาด
กวาดตรงนี้เล่นเกม
กวาดกวาดปุ๊บ ปึ๊กเรียบร้อย
ดับ ไอ้เครื่องเฮียเนี่ยนะเมื่อก่อนแม่งมันมีตัว save
บามันไม่มี save
ใช่
มันไม่มี save ความลำบากอ่ะเด็กถึงบอกว่าเด็กสมัยเนี้ยหาความลำบากแบบเมื่อก่อนไม่มีแล้ว
ต้อง ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้สบายหมดทุกอย่างอ่า
ใช่
ซูเปอร์แฟมิคอม
ปั๊บ ป่าเปิดให้เห็นข้างในหน่อยนะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าโฉมโฉมญี่ปุ่น
อันนี้ อันนี้ ถ้าทุกคนเห็นอันนี้คือ
อ่าใช่ใช่โฉมญี่ปุ่น
อันนี้คือโฉม
นะ
อ่า
ญี่ปุ่น
อันนี้โฉมญี่ปุ่น
โฉมอเมริกาเนี่ยอันนี้อันนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วมันจะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่า
อ่า
มีตลับอเมริกาคือโคตรแพงนะ
ซูเปอร์แฟมิคอมเนี่ยคือแม่งแม่งเพิ่มปุ่มตรงนี้มาด้วย
ครับ ใช่ใช่ ใช่
L L R L R
L L R R เริ่มเริ่มเริ่มมีมาแล้วตรงนี้เออ
นี่
อันนี้คือมาเป็นโฉมอเมริกาแล้วอ่ะเอา
อ่ะเดี๋ยว
อ่า
เอาโฉมอเมริกาให้ดูหน่อย
โชว์ให้ดูหน่อย
นะครับ
เนี่ยโฉมอเมริกาฮะ
อ่า
แต่คือมันจะเล่นกับแผ่นแผ่นแผ่นอันนี้
อืม
ใช่ใส่หัวโปรเข้าไป
ใส่หัวโปร
นะฮะ
นะฮะพอหัวโปรปุ๊บเนี่ยมันก็ประหยัดขึ้น
คือ อ่าพอเป็นยุคนี้ก็เป็นหัวโปก
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันก็จะเป็น
อันนั้นเด็กเด็กเด็กเกรียน
มันจะใช้ พวกแผ่นนี้เล่นแล้ว
ใช่
อ่า
แผ่น
แผ่นดิส
แผ่นดิส
floppy disk
อืม
อ่า
อะนะ
อย่างบางคนเนี่ยที่บอกว่าอุ้ยทำไมเมื่อก่อนเกมอะไรมันเยอะแยะ บางคนเนี่ยมีกำลังซื้อมันก็ได้เปรียบใช่ป่ะแต่อย่างผมเนี่ยอย่างผมอ่ะอย่างพี่แบ๊กเนี่ยพี่แบ๊กบอกแล้วว่าเมื่อก่อนตัวนี้มันแพงใช่ไหมไม่ได้ซื้อ
ใช่ อืมอืม
มันแพงมันแพง
อ่าอย่างของผมเนี่ยก็จะมีแค่เครื่องแฟมิคอม
อ่า
แล้วก็มาเป็นเซกาได
ครับ
แล้วตอนนั้นคือพ่อก็ไม่ให้ซื้อละเพราะว่ากลัวว่าเราจะไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ
อืมอืม อ่าเหมือนกับเราติดเกม
อ่าอย่างอื่นเขาก็ไม่ซื้อให้พอไม่ซื้อให้ปุ๊บไอ้ของพวกเนี้ยผมก็เลยต้องไปร้านเกมเริ่ม
ใช่ใช่
ร้านเช่าร้านเช่า
ต้น ร้านเช่าสิบบาทเนี่ยรู้สึกจะได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
โอ้นี่ในห้างหนักกว่าอีก
ฮะ อ่า
ในห้างเนี่ยอ่า สิบบาทได้ยี่สิบนาที
อ่ามันจะมันจะต่างกันนิดหน่อย
อืม หนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่
หนึ่ง
โตมาเลยรู้ว่า
หนึ่งชั่วโมงของผมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงก็ยี่สิบบาท
อืม
โตมาเลยรู้ว่า เล่นเกมไม่เคยจบที่ห้าง
ทำไม
หมดเวลาแล้ว
อ่าคือ
มาริโอได้ด่านกว่าอีก
ใช่
กับเอากำลังแบบมันเลยนะ
อ่า
เออมันเลย
พอเราพอเรามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันกลายเป็นแบบเรื่องแบบคลาสสิกนะ
ความทรงจำ
เออ
เออมันเป็นเรื่องคลาสสิกนะพี่
ความทรงจำอ่า
ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแล้ว
เด็กสมัยเนี้ย เด็กสมัยเนี้ยไม่ต้องรอเลยมาถึงเปิดโทรศัพท์มาแล้ว
เล่นได้เลยอ่าใช่
เออโทรศัพท์หมดแล้ว
เออ
อืม
นะฮะมันเรียกเทคโนโลยีมันพาไป
ใช่ใช่นะ
ใช่ใช่อ่ะ
นะครับคืออี พี แรกเนี่ยเรามาเกริ่นเกริ่นก่อนนะฮะว่า
เปิดตัว อ่า
รายการของเราเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ
แนวนี้แนว
แนวนี้แนวแนวเกมเมอร์
แนวนี้อ่าเกมเมอร์อ่า
แนวเกมเมอร์ใน
นะฮะ
ข้างหลังที่เห็นเนี่ยโหเป็นไง
เอาจริงนะผมบอกเลยนะว่าเกมเมอร์ยุคนี้สู้เกมเมอร์ยุคพวกพวกพวกเราไม่ได้นะพี่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือเกมเมอร์ยุคพวกเราเนี่ย มันไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ดูกันในการผ่านด่าน
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วภาษาเนี่ยมันญี่ปุ่นแบบ
เออ
อืม
โอ้โห แล้วตอนนู้นไม่มี Google Trans ไม่มีเลย
ไม่มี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 
ล็อกแมนนี่ต้องไปซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่าน
อ่า
อ่า
เพื่อที่จะดูว่าไอไอไอ
ดู แปลยังไง
ไม่ใช่ว่าไอไอตัวเนี้ยว่า
มันมันแพ้ทางอะไร
ใช้ใช้ใช้ตัวไหน
อ่า
เออ
เออต้องไปซื้อไอ้หนังสือบทสรุปอะ
แล้วก็ เมื่อก่อนอ่ามันมีหนังสือบทสรุปเวลาใครเล่นเกมภาษา
อ่า อืม
คือมึงต้องมีไอ้หนังสือตัวเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นมึงจะไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไร
โอ้ แล้วนะ
อ่ะเอาละฮะใน อี พี แรกเนี้ยก็
ครับ
ฝาก ช่องฝากเพจกันหน่อย
อ่า
อืม
นะฮะโดดเรียนมาเล่นเกม
ครับ
ครับ
นะครับฝากพวกเราสองคนด้วยนนท์บางรักเชตุคุนะ
เชทุงครุ
ครับ
แล้วก็แบทบางมดนะครับ
แบตบางมด
อืม
จะกลับมาสร้างสีสันเกี่ยวกับการเล่นเกมเมอร์ให้ท่านผู้ชมได้
ครับ
อืม
ดูใน อี พี สอง แน่นอน
ครับครับ
อ่า
นะฮะว่าจะเป็นยังไงรับรอง อี พี สอง เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
บอกเลยว่า บรรยากาศเก่าๆเนี่ยมันจะขึ้นมา
เออ
ขึ้นมา
อืม อืม
ขึ้นมาแล้วจะทำให้ตาท่านค่อยๆลอยค่อยๆลอย
เอ่ออันนั้นกลิ่นกลิ่นกลิ่น
อ่ะ <laughs> เอากินนะ
นะฮะ
ใช่อันนั้นกลิ่น
เกมที่ไม่เคย เห็นไม่เคยเล่น
เออหรือมัน
อ่า
ก็จะมา ย้อนวันวานกัน
ย้อนหน่อย
ใครใครที่เคยแบบเอ้ยครูเคยไปโดดเรียนแล้วไปเล่นเกมนี้มานี่หว่าอะไร
นะครับ
อ่าอ่า
เงี้ยอ่าใช่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยว
อืม
มา
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ